เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
Come on, let's I'ma keep winning till the world stops spinning. Come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops spinning.
Oppo Reno 5 Series 5G. Picture life together.
ดื่มด่ำช่วงเวลาแห่งความสุขที่ล้ำค่า จากความหอมอีกขั้น เพราะผสานความหอมจากกาแฟอาราบิก้า และถูกล็อกไว้ใน
มอคโคนาทริโอโก อันท้ายคุณลอง
จื้อจื้อความลับผิวสวย แค่หอมไม่พอต้อง ชั่นสีกลิ่นใหม่
แค่เท่านี้ ที่ใจต้อง
ชอบชีวิตแบบไหน FWD ก็ดูแลให้ FWD ประกันชีวิต
ฮะ <laughs> เดี๋ยวจะรายให้ดู ทีโพเพียวร้ายต่อคราบหนัก สะอาดใส แถมไม่ระคายเคืองผิว
นุ่ม
ชะ ไม่ต้องเลย ทีโพเพียวร้ายต่อคราบ แต่รักผิวคุณ
เวเฟอร์ชีสรสใหม่ อร่อยเวอร์ นี่เลยแคลชีสชีสช็อกโก้สองรสชาติชีสกับช็อกโกแลตในคำเดียว ชีสช็อกโกชีสช็อกโกเฮ้เฮ้แคลชีสชีสช็อกโก้ อร่อยชีสเต็มรสช็อก
เพราะปากเราทุกคนมีแบคทีเรียต้นเหตุกลิ่นปาก
ต้องดาลี่ Double Action มีมิ้นท์สกัดเข้มข้น ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99% และอีกสูตรดาลี่มัลติแคร์ 8 พลังดูแลช่องปาก
มาแล้วนะภาวะโลกรวน
ภาวะโลกรวนคือความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ
จะตกอะไรกันนะกันเนาะ
ที่รวนไปถึงทุกชีวิต
ปราบภาวะโลกรวน คุณก็ปราบได้
โอมาเถอะนะมาลดโลก
ป่ายิ่งเยอะ ความรวนก็ยิ่งลด
มาปลูกต้นไม้ให้ไว
ไม่นะ
Rich Latte Time เบอร์ดี้ 3 in 1 Rich Latte ใหม่ Rich Latte Time
เข้มข้นเต็มรสลาเต้
อร่อยนุ่มลงตัวเบอร์ดี้ 3 in 1 Rich Latte ใหม่ แบบนี้แหละที่ใช่
ผมชี้ฟูเหรอ จัดการได้เหมือนมีซาลอนที่บ้าน ใหม่ Tresemme Keratin Smooth Molecular Keratin Complex ซึมลึก 10 ชั้น ใกล้แค่ไหนก็ไม่ดูชี้ฟู ผมสวยระดับ HD เหมือนมีซาลอนที่บ้าน ด้วย Tresemme
Come on, let's I'ma keep winning till the world stops spinning. Come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops spinning.
Oppo Reno 5 Series 5G. Picture life together.
Smashing Crazy Price ลดสูงสุด 50% 1-5 มิถุนายน 2564 ท็อปส์ปีกบนไก่ซื้อ 1 แถม 1 เพียง 52 บาท เทสโต้มันฝรั่งทอดกรอบเพียง 20 บาท ไฮยิมปรับผ้านุ่มเพียง 105 บาท ที่ท็อปส์มาร์เก็ตท็อปส์ซูเปอร์สโตร์ท็อปส์เดลี่แฟมิลี่มาร์ททุกสาขา และท็อปส์ออนไลน์
ให้กลิ่นหอมบนชุดที่ใส่ ช่วยจุดประกายพลังบวกได้ทุกวัน Inspire my feeling, inspire my heart. This is my time to shine. ใหม่ Attack 3D Inspire ผสานกลิ่นดอกไม้คัดสรรพิเศษ พร้อมเทคโนโลยี Uplift Scent หอม ช่วยยับยั้งกลิ่นอับบนชุดที่ใส่ หอมจุดประกายพลังบวก ให้ทุกวันเป็นวันของเรา ใหม่ Attack 3D Inspire
Shopee ส่งฟรีทั่วไทย พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางช็อปเลยที่ Shopee อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน อย่าให้กลิ่นปากตามหลอนใส่แมสเมื่อไหร่ ผมใช้ซอลส์
ตอนนั้นพี่หนุ่มยังDM มาหาหนู